ในส่วนที่ทับกันเนี่ยพอเขี่ยแล้วเขาจะไม่ติดกันเลยค่ะนี่ไม่ติดกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นบีบไปเรื่อยๆเลยค่ะเขาจะเบียดกระทะเต็มกระทะสักนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่ติดกันนี่มันมีความแข็งนะคะมีความแข็งอยู่ตัวเวลาบีบก็จะรู้สึกว่ากรอบนอกนุ่มในค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะวันนี้วิจะพามาทำปาท่องโก๋สเปนหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าชูโรสวิธีการทำนั้นไม่ยากเลยนะคะสามารถทำขายหน้าโรงเรียนหรือทำขายตลาดนัดได้ไปดูส่วนประกอบกันค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์100 กรัมน้ำเปล่า200 กรัมเนยจืด45 กรัมไข่ไก่เบอร์2 1 ฟองน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะเกลือป่น1/4 ช้อนชากลิ่นนมสดครึ่งช้อนชาเริ่มทำเลยนะคะให้เราตั้งกระทะแล้วก็จุดไฟใช้ไฟอ่อนเติมน้ำเปล่าลงไป ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะตามด้วยเนยลงไปได้เลย เนยนี้เป็นเนยจืดค่ะหรือว่าใครจะใช้เป็นเนยเค็มก็ได้ถ้าใครใช้เนยเค็มเนี่ยให้ลดในส่วนของเกลือป่นลงไปค่ะต่อด้วยน้ำตาลทรายเกลือป่น แล้วเราก็รอจนกว่าเนยจะละลายค่ะ คนก็ได้นะคะเพื่อช่วยให้ละลายเร็วยิ่งขึ้นพอเนยและน้ำตาลทรายละลายลงไปแล้วก็ให้เราใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปได้เลยแล้วเราก็คนต่อให้เข้ากันค่ะขั้นตอนนี้เราก็ยังใช้ไฟอ่อนนะคะใช้ไฟอ่อนมาโดยตลอดเลยค่ะคนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งเขาจะจับก้อนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ไม่ติดกระทะนะคะช่วยบี้เขาด้วยค่ะให้เขาไม่เหลือเศษแป้งขาวๆนะคะนี่ค่ะให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย ผ่านไปได้เพียง2นาทีนะคะแป้งของเราก็ได้ที่แล้วค่ะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วแล้วก็ไม่เหลือเศษแป้งขาวๆแล้วค่ะให้เราปิดแก๊สได้เลยแล้วก็ตักแป้งใส่ภาชนะค่ะ ไม่ต้องรอให้แป้งเย็นตัวนะคะให้เรานำไข่ไก่มาตีได้เลย พอตีไข่แตกดีแล้วเราก็เทลงไปผสมกับแป้งสุดท้ายคือการแต่งกลิ่นด้วยกลิ่นนมนะคะหรือใครจะใช้เป็นกลิ่นวานิลาก็ได้ใส่ลงไปครึ่งช้อนชาค่ะแล้วคนผสมให้เข้ากันวิจะใช้เป็นช้อนนะคะแต่ถ้าใครสามารถทนความร้อนได้ก็อาจจะใช้มือก็ได้ค่ะถ้าใช้มือก็ใส่ถุงมือซะหน่อยนะคะเพื่อกันความร้อนค่ะ ผ่านไปเพียง5นาทีนะคะทุกอย่างก็เข้ากันดีหมดแล้วค่ะแต่ว่าถ้าใครทำในสัดส่วนที่เยอะกว่านี้ก็อาจจะใช้เวลามากกว่านี้นะคะขอเพียงดูให้เขาเข้ากันดีอะค่ะเนื้อแป้งที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคล้ายๆครีมคัสตาร์ดนะคะเนื้อเขาอะค่ะ นี่ค่ะทีนี้วิก็จะนำมาใส่ในกระบอกบีบนะคะเพื่อที่จะบีบลงไปทอดหัวบีบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนำใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ลงไปให้เต็มกระบอกนะคะใช้มือก็ได้ก่อนทำอาหารทุกครั้งก็ล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะช่วงเวลานี้วิก็ตั้งน้ำมันไว้รอแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วค่ะน้ำมันที่วิใช้ในกระทะนี้เป็นน้ำมันพืชนะคะใครจะใช้ถั่วเหลืองหรือน้ำมันปาล์มก็ได้ใช้ไฟอ่อนในการทอดไปโดยตลอดเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟกลางหรือไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวด้านนอกเขาจะไหม้เสียก่อนก่อนที่ด้านในจะสุกนะคะให้ใช้ไฟอ่อนทีนี้เราก็บีบชูโรสของเราลงไปได้เลยค่ะความยาวตามต้องการนะคะพอได้ความยาวตามต้องการแล้วใช้กรรไกรตัดค่ะนี่ค่ะแล้วก็บีบออกมาแล้วก็ตัด ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนหมดกระบอกค่ะพอบีบหมดแล้วเราสามารถคนๆเขี่ยๆได้นะคะเพื่อให้เขาสุกเหลืองโดยทั่วค่ะ ตอนนี้ชูโรสของเราก็สุกนะคะแล้วก็เหลืองกรอบทั่วทุกชิ้นแล้วให้เราตักขึ้นได้เลยค่ะ เขย่าเขย่าให้สะเด็ดน้ำมันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เทพักไว้ในตะแกรง ค่ะพักไว้แบบนี้ให้สะเด็ดน้ำมันแล้ววิก็จะหยอดกระทะต่อไปได้เลยค่ะนี่นะคะช่วงเวลาที่เราบีบลงไปเนี่ยเขาอาจจะมีทับกันบ้างไม่ต้องกังวลนะคะให้เราบีบต่อไปให้เสร็จในส่วนที่ทับกันเนี่ยพอเขี่ยแล้วเขาจะไม่ติดกันเลยค่ะนี่ไม่ติดกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นบีบไปเรื่อยๆเลยค่ะเขาจะเบียดกระทะเต็มกระทะสักนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่ติดกันบีบเสร็จแล้วเราก็มาเขี่ยมาคนเอานะคะคนบ้างพักบ้างเหมือนเดิมค่ะจนกว่าเขาจะสุกเหลืองโดยทั่วกันเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดทั้ง2กระทะแล้วนะคะแป้งก็หมดลงไปพอดีวินับชิ้นแล้วสำหรับสูตรนี้ได้ทั้งหมด34ชิ้นค่ะ ชูโรสของเราเย็นตัวลงแล้วค่ะวิก็ได้นำมาจัดใส่จานไว้แบบนี้น่าทานมากๆเลยนะคะวันนี้วิจะจิ้มกับนมข้นหวานค่ะส่วนใครที่จะทำขายนะคะสามารถมีน้ำจิ้มให้ลูกค้าหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นนมข้นหวานช็อกโกแลตหรือว่าจะโรยด้วยผงปาปริก้าผงชีสผงบาร์บีคิวได้ทั้งหมดเลยค่ะมาค่ะลองมาชิมกันดู นะคะนี่มันมีความแข็งนะคะมีความแข็งอยู่ตัวเวลาบีบก็จะรู้สึกว่ากรอบนอกนุ่มในค่ะ อ่ะ เห็นไหมคะได้ยินเสียงกรอบไหม กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆเลยค่ะ กินเข้าไปก็พอดีคำนะคะ อร่อยอ่ะเนี่ยค่ะลองบีให้ดูนะ นี่ค่ะเนื้อข้างในจะเป็นแบบนี้ นุ่มๆนะคะทางบ้านลองไปทำกันดูค่ะอร่อยนะคะแล้วก็ทำขายได้แน่นอนเลยวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ